ดวงจันทร์อายุมากกว่าโลก มันอาจไม่ใช่แค่ดาวบริวาร คุณเคยได้ยินไหมว่าดวงจันทร์ของเรามีอายุมากกว่าโลก นักวิทยาศาสตร์พบว่าหินบนดวงจันทร์มีอายุแก่กว่าหินที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก ถ้าเป็นแบบนั้น ดวงจันทร์ไม่ได้เกิดมาพร้อมโลก แต่มันมาจากที่อื่น ดวงจันทร์แก่กว่าโลกได้ยังไง นักธรณีวิทยาค้นพบว่า หินที่เก่าแก่ที่สุดบนโลกมีอายุประมาณ 4,000 ล้านปี แต่หินบนดวงจันทร์บางก้อนมีอายุ 4.5 พันล้านปี หรือว่าดวงจันทร์อาจไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกมาตั้งแต่แรก ทฤษฎีการชนครั้งใหญ่ ดวงจันทร์เกิดจากเศษซากที่ถูกดีดออกจากโลกจริงหรือ นักดาราศาสตร์บางคนเชื่อว่าดวงจันทร์เกิดขึ้นเมื่อมีวัตถุขนาดเท่าดาวอังคารพุ่งชนโลกและเศษซากรวมตัวกันเป็นดวงจันทร์ แต่ปัญหาคือถ้าเป็นแบบนั้นหินบนดวงจันทร์ควรมีอายุใกล้เคียงกับหินบนโลก แต่มันกลับเก่าแก่กว่า ดวงจันทร์อาจเป็นวัตถุจากที่อื่นที่ถูกดึงเข้ามาสู่วงโคจรของโลก นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าดวงจันทร์อาจเคยเป็นดาวเคราะห์อิสระมาก่อน มีทฤษฎีที่บอกว่าดวงจันทร์อาจเป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศก่อนจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงมาไว้ในวงโคจร บางทีมันอาจเป็นดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ดวงอื่นที่หลุดออกมาแล้วมาโคจรรอบโลกแทน ถ้าดวงจันทร์ไม่ได้เกิดมาพร้อมโลก ใครเป็นคนเอามันมาไว้ที่นี่ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าดวงจันทร์อาจเป็นวัตถุที่ถูกสร้างขึ้น ดวงจันทร์มีวงโคจรที่สมบูรณ์แบบจนผิดปกติ ดวงจันทร์เป็นวัตถุเดียวที่โคจรรอบโลกแบบล็อกไว้ ทำให้เรามองเห็นด้านเดียวของมันเสมอ มันอาจถูกตั้งใจออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ นักดาราศาสตร์รัสเซียเคยเสนอว่าดวงจันทร์อาจเป็นโครงสร้างกลวงที่ถูกสร้างขึ้น ในปี 1970 นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียไมเคิล เวสเซนและอเล็กซานเดอร์ เชเบคอฟเสนอทฤษฎีว่าดวงจันทร์อาจเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นและมีโพรงภายใน พวกเขาเชื่อว่ามันอาจเป็นยานอวกาศขนาดมหึมาที่ถูกปล่อยเข้ามาในวงโคจรของโลก หรือว่าดวงจันทร์เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสังเกตการโลก ทำไมดวงจันทร์ถึงมีแร่ธาตุที่ไม่ควรมีอยู่ นักธรณีวิทยาพบว่าพื้นผิวของดวงจันทร์เต็มไปด้วยไทเทเนียมและโลหะที่สามารถใช้สร้างยานอวกาศได้ หรือว่าดวงจันทร์เคยถูกใช้เป็นฐานทัพของบางสิ่งมาก่อน ถ้าดวงจันทร์ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ใครเป็นคนสร้างมัน?
บางที ดวงจันทร์อาจไม่ใช่เพียงวัตถุธรรมดา แต่มันอาจเป็นโครงการที่ถูกสร้างขึ้นมา หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกนำมาที่นี่ เพื่อจุดประสงค์บางอย่างที่เราไม่เข้าใจ แล้วคุณล่ะคุณคิดว่าดวงจันทร์เป็นธรรมชาติหรือมันถูกออกแบบมา คอมเมนต์มาเลย คุณคิดว่าดวงจันทร์เป็นของธรรมชาติหรือเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้